โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านและการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเวลาสามทุ่มของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมสเปอร์ยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้าด้านหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สี่คะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบหกครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนแอสตันวิลล่ายิงไปทั้งหมดสิบสองลูกนะครับผมห้าด้านหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ห้าคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบห้าครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ต่างกันถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้ใครได้ตามให้ตามกับฝั่งทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับผมวันนี้ลองสบายๆนะลองทายเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบเท่าไหร่นะใครที่ทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะส่วนใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบหลังวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย